ครับ กิจกรรมความเพียรนะครับ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชื่อที่ร่วมกิจกรรมคือ Knotto JP หนึ่งเจ็ดห้า บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงกับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายจิรพันธ์ คำต่าย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จโลกาธาตุหิ เทวตา เยโภเยนะ สันนิปติตาโหติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวาเตนุปะสังกามยามะ อุปสังกมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกคถาภาสยมติ ตถาโขตาเทวตาสยถาปีนามะภะระวาปุริโสสัมมัญชิตังวาปะหาหัง ปสาลัยยะภาสาริตังวาพาหังสัมมินชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปตุระหังสุอัตถโขตาเทวตาภะคะวะตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตตสังคติอัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัสสะภิกขโวสามาทะหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะ กังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขตา รักขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาปะขีลัง เชตวาปริคังอินทขีลังโอขัจจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสู นาคาติอัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติติอัตโขภะคะวาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภะคะโวภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทนังหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภะคะวันตนังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตนังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิ อจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทริสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัตถสาธุกังมนะสิกโรถภาริสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลหะ โลมหัตหังสาพินุสัมพุโนโอทาตมะ นาสาสุทาวิปัสสนะ มะนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเพตโตมันตยิสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะ อัตปมะกลุงสตวาวุฒสาศาสนังเตสัมปตุลังสุยานังอมนุสานัม ทัสนังอเปเกสตามัทขุงสหัสสังอทะสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสา นมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาวุจะอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสถาสวเกสัสนิรเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโว เยวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวายขาภูมากปิลวัตวา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังชสหัสสาเหมวตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุง ภิกขุนังสมติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังภูมิพิโรราชกิโกเวปุลสานิเวสนังปุโยนังสตาสหัสสัง ยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชกิโกโสภาคาสมิติงวนังปุริมันจติสัง ราชาทตระโถปะสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชยสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุง ภิกขุนังสมติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมภานานังอธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปาลา อิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวานังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชยสัสสิโสปตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวานังอุตรัญจติสังราชากุวิโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหา ราโชยะสสิโส ปุตตปิ ตัสสะภะโวอินทนามามหาปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุง ภิกขุนังสมติงวนังปุริมัติสังตตละโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจจิเมนะวิรูปักโขกุโลอุตรังทิสัง จัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมนาอัฏฐังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจานิกาสห ถามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามสโถจากกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะสติมพารุสุริยวัจสาเอเตจันเยจะราชโนคันธภาสหราชุภิ โมทมนาอภิกมุงภิโกนางสมติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหทัชกากัมภะรัสสะตราอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาทตระถาจะ อาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนัง เย นาคะราเช สะหัสสา หะรันติ ทิพพา ทิชา ปักขิ วิสุทธะจักขู เวหายะสา เต วะนะมัชฌะปัตตา จิตรา สุปันนา อิติเตสะนามัง อะภะยันตะทา นาคะราชานะมาสี สุปัณณะโต เขมะมะกาสี พุทโธ สัณหาหิ วาจาหิ อุปะภายันตา นาคาสุปันนา สะระณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโร วาสวัสเสติ อิทิมันโต ยสัสสิโส กาลกัญชามาภิสมาอสุราธานะเวคัสสาเวปัจจิติสุจิจะปหาราโทนมุจิสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโร จะนามกาสนะหิตวาภริงเสนังลหุพัทธมุปาขโมงสมายโยธานิภัทันเตภิกขุนังสมติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถากมงวารุณาวรุณาเทวาโสโมจะยาสาสาสหเมตตากรุณากายกะอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังเวทูจะเทวาสารีจะอสมาจัตุเวยมาจันทัสสุป นิสาเทวาจันทมคูปลาขิตาสุริยสูปะนิสาเทวาสุริยมคูปลาขิตานาคตานิปุระเขตวาอาคูมันทะ วราหากาวสุนังวโสเสโถสโกบาคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมทวนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมัคขิสาขิสาลิวะ อลิทกาจโรชาจะอุมาภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุชิราอาคูอาคูวาสวัสเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานามันโตยสสิโนมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพ นานัตตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานามันโตยสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคู เวคณสาสหโอทาตะไคหะปมุขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระคชามิสกาจะยสสิโนอัทนายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวาสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานามันโตยสสิโน โมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังเคมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสสิโนสัมพิตกาลมาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะติโนอากุอัฏฐคูปารณิมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสเพนะตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานวันโตยสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนัง สัตเตเตเทพานิกายาสเพนะตวานิโนนามันวเยนะอาคาฉุงเยจันเยสัตติสาสหภวุชะ ทะชาติมะขีลังโอคาตินะมะนาสวังทะเขโมคะตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสนังกุมโรติโสจะโสวะคาสมิติงวนังสหสพมา โลกานังมหาโพมาพิติตติอุปัน โนชุติมันโตพิสมากโยสัสสิโสทเสถาอิสระอาคูปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจมันชโยตาคาวหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเตเทเวสพมะเกมาลาเสนาอภิกันมิภาษาคณาสามันทิยังเอถะ ขนาถาบรรทาราคินะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุนจิตถาโกจินังอิติตตามหาสิโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหาจาสรังคตวานะเพระวังยถาปา วุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโทอัสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะ ววะขิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสถาสวเกสัสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะอาตปมะกาลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตลขีปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยงสเพวิชิตสังขมาพยติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยกรปกรณ์บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธสาเต นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปัสสิเทวา นารายปะระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทธาภูตุงคังคาจะสภามะชยประสิทธิพันภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินทินาทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเม รุราชพลนรชีชยชย คัมภีระโสมพีนาเคนทนาคี ปีศาจภูตการีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสัง สิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมะ มุขสาตาชยชยวรุณ ชยชยจัมปาทินาคะกุละคันถกชยชยคัจฉคนนตุรงสุกะละภุชงสีหพยัคขทีปาชยชยวรุณ มุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีส สันตินสทาชยชยมังกลาลัญญาภวเขชยชยวรุณนะยะเขชยชยลักขเสสุระภุชเตชาชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโร หโลหรินเทวาชยชยพรหมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโท จะ เวนะเตโย จะ กุเวโร วะรุโณปิ จะ อัคคิวาโย จะ ปาหุชชุญโห กุมาโร ทัตตะรัตถโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโน สาวกาสัพพาชัยยะ ราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมสังจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตชัยเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพรหมคณามหิสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะ จะปาปิมโตปราชโยอุโคสยโมทิ โพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามหิสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามหิสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนขนามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตปะยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาส พมะคณามเหสิโนชยันโทโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยโสชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสิเสวัทะวิโภคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลภันตเถปทักขิเน เตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสัสุนันตุโกน โหนโตเยเทวะ อัสมิงธาเน อธิตคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะ ศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมะโลมโนละถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหะกาโลคาจุปัฏฐวาเตสัง นิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะ สุขังอะระหังหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตะวะเนอนากปิณฑิกัสสะอาราเมตัสสะโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกข โอติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุมัตธัมมัตถิตตาธัมม นิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวะรติวิวะวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุมัตถิทิมัตธัมมัตถิตตาธัมม นิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิ สัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวะรติวิภ วิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตา วสาธาตุมัตถิติตถาตตาธัมม นิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิวะ วิภัชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนันอนัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาคะเมยะนะปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วง ไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะ ถะตีตัมปะหินันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติ อาสังวิ หิรัง อสังกุปปังตังวิทามะ นุภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้น เฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวกิจจะมาตปังโกชัญญามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะ ขีโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อะโร อะโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขะเต มุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสัง มยามริตัพพัง ตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปะริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อายังกายโย อาจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเรสติ จักนอนทับ ปฐวีง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจา วตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโม สุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมะริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ปะเตหิ กตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ โภนโต เยเทวา อัสมิง ทาเน อธิคตา ทีฆายุกา สัตถาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชฌันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคาลีโพธิคลีเต็งเต็งตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาสุทิงกโลนเตถะวิหารมัทะเลเถราจะมัญชานวกาจาปิภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะ อิสลาปสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะละภูชาเยปิจะอัตระสัมภวา สังเสทะชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปา ติจะเตสพเพปิทุกขัสสะกโลนตุ สังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนพุทธิง สัมปปุเนยมัทธัม เมอริย ปะเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทวภวัสตุวุฒิภาวายะสัทนังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปตาชนิทุกขาพยาปตาชนิพยาโสกปตาชนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวัตตาจามิหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตตันตุสัทธายะสีลัง รักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขัจจตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพัทมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพัทมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพัทมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ขอข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดได้อนุโมทนาในการบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยทั้งฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ